แหนแดงที่โคกหนองนานะคะแหนแดงบ่อดินนะคะ ที่พี่ได้เลี้ยงไว้นะคะ ไว้ใช้ประโยชน์ในการเกษตรของพี่นะคะตอนนี้พี่จะเน้น สำหรับการ ไว้ทำแหนแห้งไว้ ผสมดินปลูกเป็นหลักเลยค่ะกำลังเริ่มต้นนะคะ ก็สวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะแน่นๆนิดนึงเพราะว่ายังตากไม่เสร็จค่ะ นะคะแหนแดงในบ่อดินนะคะเลี้ยง ไม่ยากเลยนะคะแต่ว่าถ้าจะให้งามนะคะแหนแดง ในบ่อแหนแดงควรจะมีน้ำวนพอดีว่าที่บ่อพี่จะมีน้ำวนที่เปิดนะคะ เป็นการสูบน้ำบาดาลด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์นะคะ ด้วยแสงอาทิตย์เพื่อจะมาทำเป็นน้ำวนในบ่อจะทำให้แหนแดงเติบโตได้ดีค่ะแล้วก็แน่นแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์มากมายเลยค่ะสำหรับแหนแดงนะคะ